แอมจาก Victus People ค่ะ คุณคิดว่าคุณรู้จักตัวเองดีแล้วใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณอาจจะไม่ได้รู้จักตัวเองดีอย่างที่คุณคิดเลยก็ได้ค่ะ
ทุกวันนี้งานหลักของคุณแอมกับ Victus People เนี่ยทำเรื่องอะไรเป็นหลักคะ
งานหลักๆเลยก็เราต้องการทำให้คนเข้าใจตัวเองมากขึ้น รู้ว่าอะไรคือจุดแข็งของตัวเอง
อืม
pattern ของตัวเอง แล้วจะทำงานร่วมกับผู้อื่นสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นได้อย่างไร
อืมอืม
มี meaningful connection อันนี้เป็นเหมือนแบบ mission statement ของบริษัทเราว่าแบบ
อาๆ
เราเชื่อว่า meaningful connection น่ะเป็นเชื้อไฟให้กับ performance ที่ดี
อืม ซึ่ง meaningful connection นั้นจะเกิดขึ้นได้จากการที่เรา
นะ เข้าใจรู้จักตัวเอง pattern ของตัวเอง
อ๋อ
และเข้าใจความแตกต่างของคนอื่นด้วยเช่นกัน
อืม อืมอ้าว
ชื่นชมยอมรับความแตกต่างนั้นได้
อืม
แล้วเราก็มาหา norm ร่วมกันนะทำให้ทีมทำงานด้วยกันอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อืม
กลับมาที่คำถามว่าทำอะไรเป็นงานหลักก็คือทำเวิร์กช็อปให้กับทีมให้กับ
อืม
organization ที่
ค่ะ
อาจจะมี cross cultural เป็นจุดหนึ่งคือหมายถึงว่ามีทีมจากหลากหลายประเทศ มารวมกันเป็นทีมเดียว
อืม
แล้วก็ต้องการที่จะสร้าง norm สร้างทีมให้เป็น high performing team มากยิ่งขึ้น เราก็จะมีการทำเวิร์กช็อปแล้วก็มีการทำทีม coaching มี one on one coaching กับผู้บริหารหรือว่า executive ที่ต้องการจะปรับพัฒนาพฤติกรรมบางอย่างให้ตัวเองเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้น
ทุกวันนี้ของ
ครับ
Victus เองเนี่ยใช้ tools อะไรอะคะในการที่จะทำให้เราเข้าใจหรือว่ามีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง self awareness แล้วก็ team awareness อะค่ะ
เราใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Insight Discovery ค่ะซึ่งเป็นแบบทดสอบทางจิตวิทยา
อืมค่ะ อืม
เป็นงานที่มาจากงานวิจัยของดรคาร์ล กุสตาฟ ยุง แต่ว่ามันเป็น
อืม
pattern ที่ง่ายยิ่งขึ้น ที่จะทำให้คนเข้าใจตัวเอง เพราะว่ามันแบ่งออกเป็น4สีแต่เราเข้าใจ
อา
deeper level ของบุคลิกภาพ หรือว่าวิธีการที่เขาจะ react หรือ behave ได้เลย
ค่ะ อืมมีอะไรบ้างพอจะ sneak นิดๆให้ฟังได้ไหมคะสี่สีอาๆๆ
<laughs> ได้ค่ะสี่สีก็คือจะมีเริ่มต้นที่
อืม
Fiery Red เราเรียกว่าแดงร้อนแรงแล้วก็ที่2ก็คือ
อืม อา
Earth Green เรียกว่าเขียวอบอุ่น
ค่ะ อา
อันที่3ก็คือ Sunshine Yellow
อืม
เราเรียกว่าเหลืองสดใส และสุดท้ายก็คือ
อืม
Cool Blue ฟ้าสุขุม
อืม
ถ้าฟังชื่อพี่โจพอจะนึกภาพออกไหมว่าแต่ละอันเนี่ย
ค่ะๆ
character ประมาณไหน
พอจะนึกออกเลยเนี่ยถ้าเป็นสีแดงก็คือต้องเป็นคนแบบ express น่าจะเป็นคนไวใช่ไหมเขาบอกว่าเป็น fire มันน่าจะดูร้อนแรงใช่ไหมคะสีเหลืองก็น่าจะเป็นคนสดใส สีฟ้าอาจจะนิ่งๆใช่ไหมแล้วก็สีเขียวอาจจะเป็นคนแบบ ใจดีหรือเปล่าไม่แน่ใจเออๆๆ
มี hint อันนั้น เพราะว่ามันก็คือเป็นการ
อืมๆๆ
combine ของ
อืม
psychology
ค่ะ
ตัว Fiery Red เนี่ยคือเป็น extrovert thinking
อา
ถ้าคุณเคยกับคำนี้เนาะก็คือแบบ extrovert แล้วก็ใช้เวลาที่ตัดสินใจใช้หัว
ค่ะ อืม
มาก ในขณะที่อันถัดมาสีเขียวก็คือเขาอันนี้เป็นขั้วตรงข้ามกัน
อืม
สีเขียวอบอุ่น เขาเป็น
อืม
introvert feeling
อ๋อ
นั้น
เขียวกับแดงนี่ตรงข้ามกันอาๆๆๆค่ะ
เขาเป็นขั้วตรงข้ามกันใช่ ถัดไปสีเหลืองสดใสใช่เลยสดชื่นสดใสอย่างที่พี่โจบอกเลยค่ะก็คือเขาเป็น
อืม อื มๆๆ
extrovert feeling
อืม
เขาจะใช้ใจในการตัดสินใจแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ expressive
อืม
อธิบายสิ่งต่างๆชอบที่จะพบเจอผู้คน และสุดท้ายขั้วสุดท้ายก็คือขั้วตรงข้ามกับเขาคือ Cool Blue Energy Cool Blue ก็จะเป็น introvert thinking
อ๋อ
ประมาณนั้น
เออๆๆตะกี้คุณแอมมีแตะว่า self awareness แล้วก็ team awareness ด้วยสองคำนี้มันต่างกันยังไง
Self awareness เนี่ยก็คือเป็น pillar แรกของ emotional intelligence เนาะ
อืมๆ
self awareness คือการรู้จักตนเอง
อืม
เข้าใจว่าตัวเองมี belief มี values มี patterns มี passion อะไร
อืม
รู้ว่าเราทำอะไรได้ดี รู้ว่าเรามี gap อะไรที่อาจจะต้องเพิ่มเติมหรือพัฒนาเมื่อเรามี self awareness อย่างเต็มที่แล้วอะเราจะสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างดียิ่งขึ้น
อืม
รวมถึงทำงานกับทีมได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าเรารู้ว่าเราเป็นแบบนี้เราจะมองเห็นว่าเอ้ยบางทีทีมมันมีความแตกต่างจากเรานะเราจะเข้าใจความแตกต่างแล้วก็ชื่นชมความแตกต่างได้ง่ายมากขึ้น
อืม
เมื่อมีทีม awareness ด้วย
ก็คือรู้จักจริงๆรู้จักแบบไม่ใช่แค่พี่ชื่อโจ้
ใช่
งั้นชื่อแอม
ลึกกว่านั้นค่ะเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่
อืมๆๆ
drive ให้เราใช้ชีวิตในแต่ละวันเลยทีเดียวถ้าเรารู้ว่า
ค่ะ
value ของเราคืออะไรเราให้คุณค่ากับเรื่องอะไร และเราทำงานหรือว่าใช้ชีวิตที่มัน align กับสิ่งนั้นเราจะรู้สึกมีความสุข
อืมยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติถ้าณวันเนี้ยตอนอายุเท่าเนี้ยสำหรับพี่โจ้อะสิ่งที่ให้คุณค่าเลยแบบว่าเรียกฉันปุ๊บฉันไปเลยอาจจะเป็นครอบครัว
ใช่ค่ะ
อาๆ
เพราะว่าเมื่อเราเข้าใจว่าเราให้ priority เรื่องอะไรเราให้คุณค่าเรื่องอะไร
อืม
แล้วเราสามารถ action ให้มัน align ได้เราจะไม่รู้สึกกระอักกระอ่วนตะขิดตะขวง
อืม อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าแบบพี่โจจำเป็นต้องเลือกระหว่างครอบครัวกับงาน
อืม
แล้วมันเป็นจุดที่ไม่สามารถจะให้เรื่องครอบครัวมาอันดับแรกได้
อืม
ความรู้สึกที่เกิดขึ้นอะตอนนั้นอะ มันก็คือมีความ
รู้สึกผิดนิดหนึ่งเนาะอืมรู้สึกว่าเอ๊ะหรือฉันจะต้องไปทำงานก่อนดีเออ
มันก็จะมีความขัด ดังนั้นน่ะถ้าเราเข้าใจเรื่อง value ของเราว่าเราให้คุณค่าเรื่องอะไร
อืม
มันก็จะทำให้เราใช้ชีวิตแล้วก็เลือก prioritize สิ่งต่างๆได้อย่าง
อืม
ง่ายยิ่งขึ้น
อืมคือถ้าสมมุติบอกว่าประชากรมี100%มีแค่บางส่วนเท่านั้นที่รู้จักตัวเองใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วอันนี้มันมาจากตัวเลขที่แอมพูดใน CTC อะค่ะมาจากงานวิจัยของดร.ตาชายูริสเขาเป็น
อืม ค่ะ
researcher แล้วก็เป็นนักจิตวิทยาด้วยเขา research จากคนประมาณ 5,000 กว่าคนได้แล้วสิ่งที่เขาเอามา research เนี่ยคือในเรื่องของ self awareness กับ others ที่บอกว่าคน 95% บอกว่าเข้าใจตัวเองตัวเองคิดว่าฉันรู้ว่าฉันอะชอบอะไรฉันรู้ว่าฉันมีอารมณ์แบบไหนฉันรู้ว่าฉันทำอะไรได้ดีแต่ทีเนี้ยพอมาแมทกับผลวิจัยที่มาจากคนอื่น
อืม
ที่รู้จักเขาคนนั้นเหมือนกัน
ค่ะๆ
คำถามที่ถามคนอื่นเนี่ยคนอื่นที่นี้ก็คือครอบครัวแฟนเพื่อนร่วมงาน
คนใกล้ตัว อืม
คนที่รู้จักเขาเช่นเดียวกัน ว่าคนอื่นเนี่ยมองว่าคนคนนี้ เข้าใจตัวเองมากขนาดไหน รู้ไหมว่าอารมณ์เวลาที่เขาแสดงออกมันมีผลกระทบกับคนอื่นอย่างไร
อืม
เขาสามารถที่จะจัดการกับความกดดันแบบที่เขาบอกว่าเขาจัดการได้ไหม เมื่อเอาตัวเลขมาแมทช์กันระหว่างเจ้าตัวกับคนรอบข้าง ตัวเลขอะที่มันแมทช์กันจริงๆมันมีแค่ 10-15%
อืมคนที่เข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจด้วยว่าคนอื่นเข้าใจตัวเองขนาดไหนมีแค่15อืมอืม
คล้ายๆกันก็คือคนที่เข้าใจตัวเองด้วยแล้วก็คือแมทช์ว่าเป็นภาพเดียวกับที่คนอื่นมองเห็นด้วย
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเออๆๆค่ะ
ซึ่งมันก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ยแสดงว่ามันมี blind spot เนาะมันมีจุดที่เราคิดว่าเราเข้าใจแต่จริงๆแล้วอะ สิ่งที่เราแสดงออกหรือสิ่งที่เราเป็นอะมันอาจจะไม่ใช่เป็นแบบนั้นก็ได้
และก็แน่นอนเลยส่วนใหญ่คนเวลาพูดถึงบุคลิกหรือการแสดงออกอะไรพวกเนี้ยคนก็จะชอบติดสองคำนี้เยอะมากเลยเธอเป็น introvert หรือ extrovert ฉันเป็น introvert หรือ extrovert อะไรเงี้ยซึ่งเป็นการบอกได้เหมือนกันนะว่าเราเป็นคนแบบไหนสองคำนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะคุณแอมคิดว่าการที่เรารู้หรือไม่รู้ว่าเราเป็นคนประเภทไหนยกตัวอย่างแค่คำสองคำนี้มันสำคัญมากน้อยแค่ไหนอะคะ
อย่างที่บอกเลยมันกลับไปเรื่องว่าเรารู้ pattern ของตัวเอง
อืม
เรารู้แล้วว่าเราอ่ะมีลักษณะแบบไหนแล้วทำอะไรได้ดีแล้วมีส่วนไหนที่เราอาจจะต้องเติมเพิ่มได้บ้าง
อืม ค่ะ
แบบทดสอบทางจิตวิทยาต่างๆเนี่ยมาจากงานวิจัยของดร.คาร์ล กุสตาฟ ยุง
ค่ะ
ที่เขียนไว้ในหนังสือที่ชื่อว่า Psychological Type
อืม
น่าจะปี 1921 โอ้โหนานมากๆ
โหนานมา ก
ก่อนเราเกิด
นี่ ศาสตร์นี้อยู่มานานมากเลยเนาะเออๆ
นานมากๆค่ะเพราะว่าตอนนั้นก็คือเขาวิจัยในมุมของว่าจะรักษาคนที่มี
ค่ะ
เรียกว่าเป็นจิตเวช
อืม
อย่างไรอะไรเงี้ยเพื่อทำความเข้าใจทีนี้ introversion extroversion น่ะที่เราเข้าใจหรือเราพูดกันน่ะมันจะเป็นในเรื่องของพฤติกรรม
อืมการแสดงออกอาๆ
ที่เรามองเห็นใช่ว่าเอ้ยคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวนิดนึงไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ใช้เวลาในการคิดเยอะหรือเฮ้ยคนนี้นี่มาถึงนี่ร่าเริงแจ่มใสต้องการที่จะพูดต้องการที่จะ interact กับคนอะไรแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่เรามองเห็น
อา
แต่ในมุมของดร.คาร์ล ยุงค่ะ ท่านพูดเลยว่า มันคือพลังงาน มันคือว่าคนน่ะ
อืม
โฟกัสพลังงานที่ไหน ถ้าในมุมของ introversion พลังงานเขาจะโฟกัสไปในที่ตัวเอง มันจะ in มันจะเข้ามาข้างในในขณะที่
อืมๆ
extroversion น่ะพลังงานน่ะมันจะ ออกไปข้างนอกมันจะพุ่งออกไปข้างนอก แล้วก็เป็นในเรื่องของการ save หรือว่าเป็นการชาร์จพลังงานด้วยเช่นกัน
อืม
ในมุมของ introversion เขาจะชาร์จพลังงานโดยการที่เขาอยู่กับตัวเอง reflect ใช้เวลากับคนไม่กี่คนอันนี้จะทำให้เขารู้สึกว่าเขามีพลังงานมากขึ้น
ค่ะ อืม
แต่ในขณะที่ extroversion จะสังเกตได้ว่า เขาจะไม่ได้รู้สึกสูญเสียพลังงานจากการคุยกับคนเยอะๆ
อาๆๆ
แต่มันจะเป็นการที่เติมให้เขารู้สึกมีความกระตือรือร้นมากขึ้นด้วยซ้ำในการแลกเปลี่ยนปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น
อืมแสดงว่าจริงๆอะ การที่เราบอกว่าฉันเป็น introvert extrovert อะไม่ได้หมายถึงเรื่องของการแสดงพฤติกรรมแต่จริงๆแล้วเป็นการที่เราควรจะสำรวจภายในของเราด้วยซ้ำว่าเราเนี่ยมีแหล่งพลังงานแบบไหนถูกไหม
อ่า
อื มๆๆ
ใช่ค่ะใช่เห็นด้วยเห็นด้วยเลยในแบบนั้นก็คือเข้าใจ pattern
อืม
ของตัวเองแล้วก็จะได้รู้ว่า
อืม
ในสถานการณ์บางสถานการณ์ที่มันต้องการอะไรจากเราเนี่ย เราควรจะปฏิบัติตัวแบบไหน
อ๋ออันนี้ดีมากเลย ซึ่งไปตรงกับอีกคำหนึ่งที่คุณแอมพูดไว้ด้วยเหมือนกันก็คือ
อืม อืม
Insight Discovery ใช่ไหมคะ
อา
คุณแอมลองขยายความนิดนึง
อืม
Insight Discovery กับเรื่องของการ balance พลังงานการเข้าใจตัวเราเองเนี่ยมันมีวิธีการหรือว่าเรามีหลักในการที่เราจะ discover ตัวเราเองยังไงได้บ้างอะคะ
จริงๆแล้ว Insight Discovery อะค่ะเป็นเครื่องมือที่
อืม
Victus People อะนำเข้ามาในประเทศไทยเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของ
อืม
self awareness แล้วก็ team awareness
อืม อืม
เป็นแบบทดสอบทางจิตวิทยาแบบหนึ่งก็คือทำ questionnaire ประมาณ 25 ข้อ แล้วก็จะมีเป็น report ออกมาบอกว่าคุณมีลักษณะเป็นแบบไหน คุณมีจุดแข็งมีจุดอ่อนอะไร pattern การสื่อสารเป็นยังไง ถ้าเป็น manager เนี่ยคุณมีวิธีการที่จะ manage คนอื่นยังไง
อืม
ชอบถูก manage แบบไหน
ค่ะ
วิธีการเรียนรู้อย่างไรอะไรประมาณนี้
อืม
ซึ่ง มันเป็นเครื่องมือที่ทำให้ความเข้าใจมันง่ายมากขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าจำเป็นต้องใช้เครื่องมือเครื่องนั้น มันก็มีวิธีการอื่นเช่นเดียวกันที่จะทำให้เราเข้าใจตัวเองได้ในแบบของเรา
ค่ะๆ อาๆๆอืมเจ้าพวกเครื่องมือเหล่านี้ค่ะที่คุณแอมบอกว่าไม่ต้องเป็นตัวนี้ก็ได้นะเป็นตัวอื่นก็ได้เนี่ยมันมีพื้นฐานหรือว่ามันมีหลักการในการเข้าใจตัวเราเองยังไงบ้างอะคะ
อืม
อืมๆ
self reflection แอมว่ามันจะกลับไปในเรื่องนั้น
อืม อาๆ
ถ้าเราเป็นคนที่ ได้ให้เวลาตัวเองในการสังเกต pattern
อืม
ในการสังเกต สิ่งรอบข้าง เราจะสามารถ มี knowledge อันนั้นน่ะ เอาไว้ใช้ได้ มันก็จะชื่อว่า AAR
AAR เหรอคะอาๆๆยังเลยโอ้โฮขอความรู้หน่อยค่ะ
พี่โซเคยได้ยินหรือเปล่า AAR เนี่ยมาจากคำว่า after action review ค่ะ
อา
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมาจาก เรียกว่าทหารเขาเรียกว่า US Army ที่เป็น SEAL
อืม
เขาเอาไว้ใช้หลังจากทำภารกิจจบในการทำให้เข้าใจว่าทีมทำงานได้แบบไหน แล้วก็ตัวเองเนี่ยทำงานแบบไหน ด้วยคำถามง่ายๆแค่4ข้อ
ค่ะ
คำถามแรกก็คือถามว่าสมมติว่าจัดโปรเจกต์เนาะ เป้าหมายที่เราต้องการจะเห็นโปรเจกต์เนี่ยจริงๆแล้วมันหน้าตาเป็นแบบไหนคำถามที่2แล้วผลลัพธ์จริงๆแล้วมันออกมาเป็นยังไง
อืมคำถามที่3
คำถามที่3 เราทำอะไรได้ดีและเพราะอะไร และคำถามที่ 4 ก็คือ แล้วเราทำอะไรได้ดีขึ้นบ้างอย่างไร
จริงๆอ่ะทีมพี่ทำแบบนี้นะแต่เราอาจจะไม่ได้เรียกคำว่า
เรียกว่า AR
AAR
ใช
ทีม่พี่เรียกว่า debrief ก็คือหลังจากตอนเตรียมงานเราก็จะมี briefing ว่าอ่ะใครต้องทำอะไรมั่งแล้วหลังจากจบงานปุ๊บเราก็ debrief ก็คือจากสิ่งที่เรา brief ไปอ่ะผลสุดท้ายแล้วมันเป็นไปตามนั้นไหมมีอะไรต้องปรับปรุงบ้างอ๋อ AAR เออเออค่ะค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันถ้าเราเป็นหัวหน้าทีมมันก็จะทำให้เห็นทีม awareness ในภาพรวมด้วยว่ามันคือภาพใหญ่เป็นยังไง
อืม อืม
และเราค่อยไปเจาะ behavior ต่างๆในแต่ละแบบว่าเอ้ยที่มันแหลกไปเนี่ยมันคือเรื่องอะไรนะแล้วที่มันเกิดสิ่งนี้ขึ้น
อืมอืม
มันด้วยเหตุใด
อืม
อะไรประมาณนี้
อืมโอเคทีนี้เวลาที่เราทำงานคุณแอมก็จะมีทั้ง หลากหลาย character มากคุณแอมพอจะมีหลักการหรือแนวคิดให้เราพอจะเกาะไปได้ไหมว่าเวลาที่เราทำงานท่ามกลางคนที่หลากหลายอ่ะ เราจะมีจังหวะไหนในการชั่งใจว่าเราควรจะสื่อสารแบบไหน
สิ่งที่จะต้องทำเลยก็คืออันดับแรก self aware ก่อนว่าแล้วเรามีบุคลิกภาพประมาณไหน
อ่า
pattern ในการที่เรา operate
ค่ะ
เป็นแบบไหน แล้วก็ทีมเราแต่ละคนเนี่ยเขามี pattern ประมาณไหน
อืม
ถ้าเมื่อกี้ที่โชพูดถึงเรื่องของ introversion extroversion
อืม
การ operate ของทั้งสองฝั่งต่างกันอยู่แล้ว
อืม
introversion เขาใช้เวลาในการตกผลึก มากกว่าต้องการที่จะเตรียมตัวมากกว่าในขณะที่ extroversion อาจจะเป็นในมุมที่สามารถที่จะพูดได้เลยคือมาถึงแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้อย่างรวดเร็วต้องการที่จะไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ พูด ได้โดยที่ไม่ต้องใช้เวลาคิดเยอะ
อืม
ทีนี้ ถ้าเราเข้าใจ pattern ของตัวเราสมมติว่าแอมมาแอมรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น introversion มากกว่าจะมาประชุมวันนี้แอมต้องรู้แล้วว่าแอมต้องเตรียมตัวเรื่องอะไร
ค่ะ
เพื่อที่จะไม่ทำให้ทีมเสียเวลาเพื่อที่จะเราจะได้ move forward ไปด้วยกันได้นะจบการประชุมเรามี action หรือยังไงก็ตามในขณะที่ extroversion ก็ต้องรู้ตัวเองเหมือนกันว่าเราต้องไม่กินพื้นที่ในการประชุมคนเดียวนะ
อืม
เราจะต้องให้โอกาส ทีม member ของเราที่เขาไม่เหมือนกับเราเนี่ยได้มีโอกาสพูดด้วยเหมือนกัน
อ่า
มันก็คือเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจว่าทีมเราเป็นแบบไหน
อืม
เราจะต้องอ่านบรรยากาศด้วยเช่นเดียวกัน
อืมอืม
ว่าสถานการณ์ตรงนั้นน่ะมันต้องการอะไรจากเรา
อืมโหอันนี้ดีอันนี้ดีคือเอาไว้เป็นแนวคิดได้เลยนะว่าในห้องประชุมเนี่ยเราควรจะพูดเมื่อไหร่ แล้วก็เราควรจะฟังมากน้อยแค่ไหนแบบนั้นไปเลยเนาะทีนี้อาจจะลองลงไปอีกสักนิดหนึ่งแน่ หัวหน้าที่อาจจะเป็นคนพูดน้อย สไตล์ introversion เมื่อสักครู่เนี่ยว่าฉันต้องการเวลาในการคิดเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยจริงๆแล้วหัวหน้าที่เขาพูดน้อยอะไรเงี้ยจริงมีจุดแข็งหรือว่าจุดที่ต้องระวังอะไรบ้างอะคะอืม
อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเพราะว่าเวลาที่เราสอนในเรื่องของ executive presence เวลาที่เราโค้ชผู้บริหารเนี่ยเราถามว่า พฤติกรรมแบบไหนที่คุณคิดว่ามันคือ executive presence หรือว่าหมายถึงว่าภาพลักษณ์ของผู้บริหารที่ดีควรจะเป็นยังไง
อืมอืม ค่ะ อืม
พฤติกรรมที่หลาย ๆ ท่านพูดออกมามันก็จะเป็นในแนวที่ extroversion ทำได้ดีกว่า โน้มน้าวใจเก่งพูดจาฉะฉาน มีความรวดเร็วในการตัดสินใจใด ๆ ก็ตาม มันเลยทำให้เหมือนว่าเฮ้ยผู้นำที่ดีมันต้องเป็น extrovert สิ
เออต้องพูดเยอะๆ
ต้องแบบ
เปิด presentation มาจึ๊กจึ๊กจึ๊กแหมมีคำคมทุกครั้งเออใช่ไหม
<laughs> ประมาณนั้น
ค่ะ
แต่ แอมว่าผู้นำที่เป็น introvert เขาก็มีจุดแข็งในแบบที่เขาเป็น
อืม
อย่างเช่น ผู้นำที่เป็นที่ชอบเป็น introversion มากกว่าเนี่ยเขาจะเปิดพื้นที่ให้คนอื่นนะได้พูดแล้วก็ได้ อธิบายเยอะ อันนี้เป็นจุดแข็งจุดหนึ่งที่คนที่เป็น introvert เนี่ยเป็นได้โดยธรรมชาติ รับฟังทำให้คนตรงหน้าเนี่ยรู้สึกว่าเขาได้ถูกได้ยิน เขา being heard seen value
อืม
มันไม่ใช่ว่าต้องเป็น extrovert เท่านั้นถึงจะเป็นผู้นำที่ดี mindset อันดับแรกที่ต้องมีก็คือ เรามีข้อดีของเราเหมือนกัน เรามีจุดแข็ง introvert leader ไม่ได้ทำให้คนอื่นดีขึ้นได้โดยการ
อืม
talk more
อืม
แต่ว่า introvert leader ทำให้คนอื่นดีขึ้นได้ โดยการที่เปิด space ให้คนอื่นคิดมากยิ่งขึ้น
อืม
อันดับที่2ก็คือ ก็ต้องรู้เช่นเดียวกันว่าแล้วเราจะต้องปิดแกลบยังไงล่ะ ถ้าพูดถึงว่าเราพูดน้อย เราไม่ค่อยแสดงความคิดเห็นเท่าไหร่ หรือว่าเราคิดช้า ก็จะต้องเตรียมตัว อย่างโค้ชท่านหนึ่งที่เพิ่งจบโปรเจกต์ไปนะคะ ก็เป็นผู้บริหารท่านหนึ่ง ท่านก็มีวิธีของท่านโดยการที่ทุกวันก่อนที่ท่านจะมา ทำงาน ท่านก็จะ browse ดูว่าวันนี้ calendar มีอะไรบ้าง ดังนั้นมันก็จะเริ่มมีความคิดเห็น มีความคิดว่า โอเค ถ้างั้น topic เรื่องนี้จะต้องถามคำถามเรื่องนี้นะ เพื่อที่จะได้ให้ทีมไปต่อ อันนี้จะต้องให้คอมเมนต์อันนี้นะ เพื่อให้ทีมไปต่อ เตรียมพร้อมมาก่อนที่จะมาทำงานในวันนั้น
อืม
อีกพันหนึ่งก็คือท่านมีปัญหาในเรื่องของความ overwhelm งานมันเยอะเนาะพอเป็นผู้บริหารขึ้นมามันมีหลายสิ่งหลายอันต้องทำเหมือนที่พี่โจเมื่อกี้ประชุมมาเสร็จอันนี้มาทำอันนี้แล้วก็ต้องไปต่ออันนู้นต่ออันนี้อะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ เออต่ออันนั้นเออใช่ใช่
มันเกิดเอฟเฟกกับตัวเอง
อืม
ว่า overwhelm อ่ะมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ด้วยความที่เราต้องชาร์จ พลังงานโดยการอยู่กับตัวเอง ท่านก็เลยปรับวิถีในการ take meeting มากขึ้น ก็คือมี time block ของตัวเอง
อืมพี่โจ้เคยสัมภาษณ์พี่ต่อฟิโนมีนาเป็นผู้กำกับท่านหนึ่ง
ใช่
แกบอกว่าแกต้องล็อกเวลาไว้ประชุมกับตัวเอง
ใช่ค่ะพี่โจแบบนั้นเลยก็มีความเกรงใจไม่อยากให้ทีมรอ
<laughs> อย่างนั้นเลย
ไม่อยากให้คนอื่นต้องมารอว่าเดี๋ยวฉันแบบงั้นงี้งั้นโง้นอะไรอย่างงี้ก็บล็อกใส่ตึ้ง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 มาแต่เพอกลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยได้รับผลกระทบ
อ่า
ก็เลยต้องกลับไปทำวิธีเดิมมี
อืม
time block ของตัวเอง
อืม อืมใช่ใช่ใช่
แบบที่บอกว่าเราต้องบล็อกเวลาไว้ประชุมกับตัวเอง
ประชุมกับตัวเองเออ
ไว้ตกผลึกไว้คิดไว้ชาร์จพลังงาน
ใช่ใช่มาอีกฝั่งบ้างฝั่งนี้แบบว่ามาเลย <laughs> เสียงมาก่อนตัวอย่างเงี้ย
อืม
หัวหน้าสาย extroversion extroversion
อืม
เป็นยังไงมั่งคือเขามีจุดแข็งยังไง แล้วก็มีอะไรที่เขาจะต้องระมัดระวังบ้างคะสไตล์นี้
อย่างที่บอกเลยว่าเวลาที่เราพูดถึงผู้นำเราจะมีความคิดในหัวเลยว่าผู้นำที่ดีจะต้องมี
อืม
extroversion พฤติกรรมแบบนี้ behavior แบบนี้โอ้พูดฉะฉานปึ้ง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 อะไรอย่างนี้
อาๆเอ อๆๆ อืมๆ
อันนี้คือก็เป็นจุดแข็งเนาะทำให้สามารถที่จะอาจจะโน้มน้าวใจคนเก่งมากกว่า สามารถที่จะสื่อสารได้อย่างชัดเจนมากกว่า
อืมอืม
ทีนี้สิ่งที่ต้องระวังอันดับหนึ่งก็คือ อาจจะทำให้ไม่สามารถที่จะเปิดช่องว่างได้มากเพียงพอให้คนอื่น ให้ลูกทีมได้คิดและเติบโต
อืม
เพราะว่าจะให้คำตอบด้วยความรวดเร็ว ด้วยความที่ใจมันร้อนด้วยอ่ะ <laughs> มัน
อืม
ก็อยากที่จะให้งานมันเดินเร็วๆ แล้วก็ มีคำตอบเยอะอยู่แล้วในหัว เพราะว่าต้องการจะอธิบายเนาะมีไอเดียอะไรประมาณนี้
อืม
สิ่งที่สามารถที่จะทำเพิ่มเติมได้ หากคุณเห็นว่าตัวเองอาจจะเป็นหัวหน้าในแนว extroversion มากกว่าเนี่ย อันดับแรกเลย เมื่อพูดอะไรหรือถามอะไรในที่ประชุมปั๊บ pause สัก10วินาที
อืมพูดออกไปแล้ว pause ไว้ก่อนหรือว่า pause ก่อนพูดคะ
พูดถามคำถาม
อาๆ
แล้ว pause
อาโอเค
ไม่ต้องใจร้อนใส่ทันที
อืมๆๆๆ
เพื่อที่ว่าให้ทีมที่เป็น introvert เนี่ยเขาได้มีโอกาสโต้ตอบกลับมาบ้าง อันที่สองเมื่อเวลาที่ทีมพูดมา ยังไม่ต้องใส่ความคิดตัวเองเข้าไปทันที
อืม
สะท้อนกับให้ทีมได้คิดแล้วก็พูดต่อ
ค่ะ
ว่า พี่ได้ยินแบบนี้นะ แล้วถ้าเราทำอย่างที่เธอว่ามาเมื่อกี้เนี้ยมันจะเป็นยังไงต่อหรอ อีกอันหนึ่ง control เวลาของเราในการพูดในที่ประชุม
อืม
mindful ว่าเฮ้ยเราควรจะอยู่แค่ประมาณ 30% นะ
อา
ไม่ dominate การประชุมทั้งหมดด้วยเสียงของเรา เพราะไม่อย่างนั้นก็เราจะไม่ได้ยินคนอื่นเลย
อืม
เราต้องคิดว่าเราอยากให้ทีมอ่ะแค่เดินตามเรา หรืออยากให้ทีมอ่ะเขาเติบโตในแบบของเขา
อืมอันนี้ keyword สำคัญเลยนะ อืมๆๆๆ
เพราะถ้าเราเอาแต่พูดอ่ะทีมเราก็จะไม่ได้คิด
ใช่
เขาก็จะไม่โต แล้วเขาก็แค่จะแค่ตามเรา แต่ถ้าวันไหนเราล้มหายตายจากปั๊บ มันก็จะทำให้งานไม่สามารถจะดำเนินไปได้
พี่อะรู้สึกว่าพี่อะ introversion นะ
อืม
ชอบ journal จดอะไรกับตัวเองแต่ว่าพอในที่ประชุมอะพี่คล้ายๆจะเป็น
อืม
extroversion อย่างที่คุณแอมบอกตะกี้เลยอะบอกว่าเฮ้ยต้อง control ตัวเองนะเพราะไม่งั้นจะเผลอพูดไปเอ้ยอาการพี่แบบนั้นเลยมันเป็นไปได้ไหมคะที่คนคนหนึ่งอะ อาจจะมีทั้งสองลักษณะในการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิต
เป็นไปได้ค่ะพี่โจ
อื มๆๆๆ
คือ จะบอกว่าเราไม่ได้แบบซ้ายสุดหรือขวาสุดแต่มันคือ continuum ในแต่ละสถานการณ์ด้วยนะมันไม่ได้ว่าเราเป็นแบบนี้เราคือเราชอบ
อืมๆ อืม ค่ะค่ะ
introversion เราก็ introversion ตลอดเวลาในทุกๆสถานการณ์ก็ไม่เรา
อา
extroversion ทุกสถานการณ์ก็ไม่ ดังนั้นเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ awareness ของเราเลยว่าณจุดนั้นน่ะ
อืม
สถานการณ์ต้องการอะไรจากเรา
ค่ะ
แล้วเราควรที่จะ behave แบบไหนเพื่อที่จะทำให้ มันได้ประสิทธิภาพสูงสุด
อยากจะถามเทคนิคดีกว่าว่าแบบเอ้ยพอเรารู้แล้วเรื่อง self awareness รู้แล้วว่ามันสำคัญยังไงแล้วเนี่ยเรามีวิธีที่จะฝึกฝน หรือว่าคอยจับสังเกตตัวเองจับพลังงานตัวเองแล้วเอาไปทำให้มันพัฒนามากขึ้นยังไงได้บ้างค่ะ self awareness
Journal เป็นวิธีการที่ทำให้เราสามารถจะ reflect กับ
อืม
สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้
ค่ะ
AR กับตัวเองถามคำถามกับตัวเองมี prompt
4 คำถามตะกี้เออๆๆค่ะ
ใช่ มี prompt อันนั้นให้กับตัวเองเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่างั้น growth zone ของเรามันคืออะไรล่ะ
อืม
เราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าเรา เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเอง
อืมๆ
จะทำอย่างไรแล้วก็
อืมๆ
ไม่หลงทางด้วยว่าในมุมของการได้ journal นะในการได้แบบมองอารมณ์อะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะไม่หลงเพราะเราจะเห็น
ค่ะ อืม
pattern
อืม
เราจะเห็นความคิดเราจะเห็นความรู้สึกของเรา
อืมๆๆก็คือ journal หรือว่าเขียนบันทึกกับตัวเอง
ใช
อันนั้นจะเป็น่ตัวที่ใช้เป็น self awareness ได้ดีเลยใช่ไหมคะ
ดีเลยอีกอันหนึ่ง
อืมๆ
mindfulness
อืม
ก็คือฝึกสติการที่ดึงใจจากข้างนอกกลับมาอยู่ข้างในตัวเองใช่
กับตัวเราอืมๆ
ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องนั่งสมาธิ <laughs> อย่างเดียวเท่านั้น
อาๆ
มันอาจจะเป็นพร้อมกับกิจกรรมอื่นๆก็ได้
กิจกรรมอะไรก็ได้ที่เราได้อยู่กับตัวเราเองจริงๆ
ใช่ค่ะ
อืมปลูกต้นไม้ไปวิ่งอะไรพวกนี้ก็ใช่หมด
ใช่ปลูกต้นไม้ไปวิ่งโยคะ
อืมๆ อืม
เดินจงกรมหรืออะไรอย่างนี้
มีแค่เราอยู่กับตัวเราเอง
ก็คือ ใช่
นั่นก็คือ mindfulness นั่นเองเนาะอืมค่ะ